สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า channel ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ หลังเวลา 18 นาฬิกาเราจะมาอัปเดตราคาของ iPhone กันนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูโปรโมชั่นแล้วก็ราคาล่าสุดนะครับของ iPhone 7 Plus เป็นราคาสำหรับเดือนกรกฎาคมปี 2563 นะครับ คนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 7 Plus แล้วก็อยากจะเช็คราคานะครับว่าตอนนี้มีการลดราคาลงไปมากน้อยแค่ไหน ร้านไหนหรือว่าเว็บไซต์ไหนขายให้ราคาดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คราคาทั้งหมดในคลิปนี้ไปด้วยกัน ซึ่ง iPhone 7 Plus ที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ ผมสั่งซื้อมานะครับ แล้วก็ได้มาทำคลิปแกะกล่องรีวิวให้ดู แน่นอนว่าในแต่ละเดือนนะครับ ช่องของเราจะมี iPhone หลากหลายรุ่นนะครับที่จะมาทำคลิปแกะกล่องรีวิว ใครที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องรีวิวนะครับก็คอมเมนต์สอบถามหรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจ เอ็มซ่า channel ของเราได้นะครับ จะมี iPhone จัดจำหน่ายในราคาพิเศษ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูราคาเครื่องเปล่า ราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมปี 2563 แล้วก็ราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับ มาดูกันว่าราคาล่าสุดจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่านะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ปัจจุบันจะมีขายอยู่ 2 ความจุนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยตอนนี้สำหรับความจุ 32 กิกก็จะหาได้บ้างนะครับ ถ้ามีขายเยอะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของความจุ 128 กิกไปเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยแนะนำในหลาย ๆ คลิปนะครับว่าถ้าเราซื้อ iPhone ก็ให้เลือกเป็นความจุเยอะ ๆ ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราซื้อไปแล้วบางทีเราถ่ายรูปเยอะนะครับ ลงเกมเยอะความจุ 32 กิกก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าสำหรับ iPhone หลาย ๆ ท่านก็ทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าถ้าเราซื้อไปแล้วจะไม่สามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้นะครับ ดังนั้นถ้าท่านอยากจะซื้อแนะนำให้เลือกเป็นความจุเยอะๆนะครับ ขั้นต่ำก็ 64 กิก ส่วนถ้าจะให้ดีเลยก็แนะนำเป็น 128 กิกนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับ เป็นของเว็บไซต์ Shopee เดี๋ยวมีมาให้ดูกันทั้งเครื่องศูนย์ไทยแล้วก็เครื่องนอกนะครับ ท่านจะได้เปรียบเทียบราคาแล้วก็สั่งซื้อกันได้ง่าย ๆ ไปดูกันที่ราคาเครื่องศูนย์ไทยกันก่อนนะครับ ความจุ 128 กิกสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยอย่างที่ได้บอกไปนะครับ มีประกันของศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 16,900 นะครับ ร้านนี้ลดราคาเหลือ 13,800 บาท ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับเครื่องศูนย์ไทย 13,800 บาท ความจุ 128 กิกนะครับ ส่วนทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับ iPhone 7 plus ความจุ 128 กิก เครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 16,500 นะครับ Lazada ลดราคาเหลือ 14,900 บาท ซึ่งก็จัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับ ราคาถ้าเปรียบเทียบกับทางด้าน Shopee ก็จะต่างกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำก็ให้ท่านเลือกสั่งซื้อกับร้านที่ราคาถูกที่สุดนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับความจุ 128 กิกนะครับ iPhone 7 Plus จากร้าน Banana IT เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 15 วันนะครับ ซึ่งสินค้าก็มีจำกัดสำหรับคนที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับก็จะเป็นของทางด้านเว็บไซต์ JD Central นะครับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกจากราคาปกติ 16,900 นะครับ ลดราคาเหลือ 13,590 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ 3 เว็บไซต์ชื่อดังนะครับ ทางด้าน JD Central ราคาจะถูกที่สุด เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone 7 Plus ความจุเยอะๆ แบบนี้ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ใส่ได้ทุกซิม 13,590 บาท จัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ รองรับการชำระเงินแบบปลายทาง หรือว่าจะผ่อน 0% ก็ทำได้นะครับ สามารถผ่อนได้ 6 เดือน จ่ายเพียงแค่เดือนละ 2,265 บาทต่อเดือนเท่านั้น ถ้าใครอยากจะผ่อนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้กับทาง JD Central หรือว่าจะเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดก่อนแล้วค่อยทำการสั่งซื้อ นี่เป็นราคาเครื่องศูนย์ไทยนะครับ จาก Shopee Lazada แล้วก็ JD Central สำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิก ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 13,590 บาทขึ้นไปนะครับ แพงที่สุดก็น่าจะเป็นของทางด้าน Lazada 14,900 ส่วน iPhone 7 Plus ลดราคาพิเศษนะครับ ก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยเหมือนกันจากทางด้านเว็บไซต์ Shopee แต่ว่าเงื่อนไขมีอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือจะสามารถใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้น ราคาก็จะถูกลงไปนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับความจุ 128 กิก 12,490 บาทจาก Shopee นะครับ มีจัดจำหน่ายเฉพาะสีดำด้านเท่านั้น ถ้าใครที่ใช้ซิมของ AIS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเติมเงินนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบรายเดือนท่านก็กดสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้ ราคา 12,490 บาทเท่านั้นสำหรับความจุ 128 กิก ก็เป็นราคาที่ดีงามพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยด้วย ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเป็นของร้านไหนบ้าง นี่ก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย แล้วก็เครื่องราคาพิเศษนะครับ ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย ส่วนคนที่มีงบจำกัดนะครับ เราก็สามารถเลือกซื้อสำหรับ iPhone 7 Plus เครื่องนอกได้ มีมาให้เช็คราคากันอยู่ 2 เว็บไซต์นะครับ ไปดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Shopee กันก่อนสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ 32 กิกนะครับ จากราคาปกติ 11,900 ก็ลดราคาเหลือ 8,499 บาท ย้ำว่านี่เป็นเครื่องศูนย์นอกนะครับ แต่ว่ามีประกันของร้านให้ 1 ปีเต็ม ใครสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อกันได้เช่นเดียวกัน 8,499 บาทสำหรับความจุ 32 กิก ส่วนทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับ เครื่องนอกแท้ประกัน 1 ปีเต็มนะครับ iPhone 7 Plus ร้านนี้เป็นความจุ 128 กิกนะครับ สามารถซื้อได้ในราคา 9,779 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ด้วยภายใน 7 วัน มีประกันจากผู้ขายหรือว่าจากร้านให้ 1 ปีเต็ม นี่เป็นราคาสำหรับเครื่องนอกแท้นะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องศูนย์ไทย หรือว่าจะเป็นเครื่องนอกแท้ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ ก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อนะครับ ผมจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องศูนย์ไทย เครื่องสำหรับซิม AIS หรือว่าจะเป็นเครื่องนอกแท้นะครับ ราคา 8,000 ถึง 9,000 บาทเท่านั้น โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 7 Plus ในเดือนกรกฎาคม ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรจาก 3 ค่ายมือถือนะครับ มาดูกันว่าราคาจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับความจุ 32 กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 15,500 บาท ก็ยังไม่ได้มีการลดราคานะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ก็สามารถซื้อได้ในราคา 5,990 บาท ส่วนถ้าท่านย้ายค่ายมาก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 4,990 นะครับ ซึ่งรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีอยู่ 3 โปร เริ่มกันที่โปรแรกนะครับ รายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา 5,990 พร้อมกับจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า 2,500 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 8,490 บาท หรือว่าประมาณ 8,500 นะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลด speed ในส่วนของค่าโทรก็ให้มา 650 นาที ถัดมาตรงกลางนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 899 บาทต่อเดือนก็ซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 32 กิกได้ที่ราคา 7,290 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 9,290 บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตก็ให้มาใช้ 50 กิกนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกแล้วก็ค่าโทรก็ให้มา 300 นาที โทรในเครือข่ายของ True Move H ได้แบบไม่อั้น ส่วนโปรสุดท้ายรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 32 กิกได้ที่ราคา 8,290 แล้วก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 1,500 นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ก็ให้มา 30 กิก ในส่วนของค่าโทรก็ 250 นาที นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับความจุ 32 กิกนะครับ เริ่มต้น 5,990 บาทสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ 4,990 สำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ส่วนความจุ 128 กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 16,500 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา 6,990 ย้ายค่ายก็ซื้อได้ในราคา 4,990 รายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่มีให้เลือกก็จะมี 3 แบบเหมือนกันนะครับ แบบแรกโปร 1,099 บาท ซื้อเครื่องได้ราคา 6,990 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,700 นะครับ อินเทอร์เน็ตได้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทรก็ 650 นาที ส่วนโปร 899 ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 7,990 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 3,700 อินเทอร์เน็ตให้มา 50 กิกนะครับ ค่าโทรให้มา 300 นาที แล้วก็โปร 699 ซื้อ iPhone 7 plus ความจุ 128 กิก ได้ที่ราคา 8,990 จ่ายล่วงหน้า 2,700 นะครับ อินเทอร์เน็ต 30 กิก ค่าโทร 250 นาที โทรในเครือข่ายของ True Move H ได้ไม่จำกัดทุกโปรเลยนะครับ นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรทั้งความจุ 32 แล้วก็ 128 กิก จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ใครสนใจก็ไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ True Shop ทุกสาขา ดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย AIS นะครับ ตอนนี้มีจัดจำหน่ายเฉพาะความจุ 128 กิกเท่านั้น แล้วก็เป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 5,900 บาท แต่ว่าถ้าท่านย้ายค่ายมานะครับ ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 เพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกในราคาเพียงแค่ 4,900 บาทนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ผมก็แนะนำได้เลยนะครับ ใครอยากจะซื้อเครื่องเปล่าก็ไปซื้อกันได้ที่ AIS Shop นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือกอยู่ 4 แบบเลยนะครับ ดูกันที่ด้านบนสุดเป็นโปร 499 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 9,900 ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ โปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 8,900 ก็ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าเหมือนกัน ส่วนโปร 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 7,900 นะครับ จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าด้วยเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้น แล้วก็โปร 1,099 บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา 5,900 บาท ถ้าย้ายค่ายมาก็ซื้อได้ในราคา 4,900 บาทนะครับ มีจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 2,000 ส่วนเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษสำหรับแบบเติมเงินนะครับ จากราคาปกติ 13,000 ก็เหลือเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้น เงื่อนไขก็คือเติมเงินเข้าซิมที่เรามีอยู่นะครับ 3,000 บาท เพื่อที่จะได้รับส่วนลดนะครับในการซื้อเครื่องเปล่า ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิก เริ่มต้น 4,900 บาทเท่านั้นสำหรับค่าย AIS ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 7 Plus ความจุ 32 กิก ทุกโปรเราไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น ซึ่งเราก็สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 6,490 บาท เป็นโปร 1,099 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับสำหรับโปรนี้ได้เน็ตมาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีด มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรอื่นก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นชอบแบบไหนนะครับ ไปติดต่อสอบถามได้ที่ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาเครื่องเปล่า แล้วก็เครื่องพร้อมโปรทั้งหมดเลยของ iPhone 7 Plus ทั้งความจุ 32 แล้วก็ 128 GB จากทุกร้านทุกค่ายมือถือนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยสำหรับคนที่สนใจอยากซื้อเครื่องเปล่านะครับ ก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนคนที่อยากจะซื้อพร้อมโปรก็ไปตามศูนย์มือถือที่ท่านอยากจะซื้อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ